หลักๆมันทำมาจากอะไรครับไอ้น้ำตาลมะพร้าวเนี่ย
ก็ น้ำตาลก็จะมาจากดอกมะพร้าว
ดอกมะพร้าว
ที่เราต้องไปปาดเช้าปาดเย็นเพื่อเอาน้ำเขามาเคี่ยว
เหรอ
ค่ะ
ที่เราเห็นอยู่ข้างนอกนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ดอกมะพร้าวเหรอครับ
ดอกมะพร้าว
โอ้ไม่เคยเห็นมันเป็นสวย
คือถ้าเราปาดอะน้ำตาลเขาเรียกน้ำตาลสด
ครับ
ก็จะหยดหยดลงมา
อ๋อแล้วเราก็เอาน้ำตาลตรงนั้นมาทำอะไรฮะเนี่ย
มากรองแล้วก็มาเคี่ยว
กรองแล้วเคี่ยว
ค่ะ
โอ
ก็จะใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าค่ะ
้ รสชาติมัน ต่างกันไหมหรือว่าดีกว่าหรือว่ายังไง
ถ้าน้ำตาลมะพร้าวมันจะหวานมันไง
หวานมัน
อย่างน้ำตาลทรายเขาก็จะหวานแบบ
หวานไปเลย
หวานจริง แล้วตัวนี้มันจะดีต่อสุขภาพด้วย
ครับในแง่สุขภาพมันดีไงครับคือดีกว่าพวกน้ำตาลทรายขาวแบบ 100%
ตัวนี้ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรไงเป็นธรรมชาติเลยเพราะเดี๋ยวนี้ก็ราคาดีขึ้นเพราะ
เหรอครับ
ไม่มีคนทำคนทำ
เพราะไม่มีคนทำ
น้อย
เลอ
เดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่ก็คือเขาไปเรียนไปอะไรเขาก็ไม่เอาอาชีพนี้
เลอฮะ แต่ลองบอกหน่อยนี่เป็นตัวเลขเท่าไหร่คือมันดีขึ้นยังไงอยากรู้ไง
มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
จาก
จากเราเคยเคี่ยวกระทะหนึ่งวันละกระทะ
ครับ
คือขายหมด
ขายหมด
ก็เพิ่มเป็น2เป็น3อะไรเงี้ยแต่เราก็ต้องไปหา ส่วนข้างนอกที่แบบร่วมกลุ่มเป็นสมาชิกอะที่แบบไม่ใช้สารเคมีอะ
ฮะ
ก็ซื้อเขามา
ครับอย่างวันหนึ่งเต็มที่ที่เคยทำได้กี่กระทะ
ก็ ถ้าเราเคี่ยวเต็มที่เลยก็ได้วันหนึ่งประมาณ40กิโล
ที่เราไม่ใช้แก๊สเพราะอะไรครับทำไมถึงใช้เป็นฟืน
ใช้แก๊สมันคงไม่คุ้มมั้ง
ไม่คุ้มใช่ไหมเทียบแล้วต้นทุนกันแล้วอ๋อไปแล้วหนึ่งกระทะ
ไม่คุ้มนะเพราะว่า ใช่
ถูกไหมครับ
ใช่
อ๋อแล้วพี่ก็จะเอาเหล็กนี่มาทำอะไรฮะ
อันนี้ก็จะมาคลายความร้อน
คลายความร้อน ฮะ อ๋อได้เลย <laughs> ครับ โอ้ครั้งแรกในชีวิตนะท่านผู้ชม <laughs> กวนนานไหมครับ
เหนื่อย ก็ประมาณ10 กว่านาที
เพื่อให้มันคลายร้อน อย่างถ้าเหลือเท่านี้ได้สักประมาณกี่โลครับ
ประมาณ 5-6 โลค่ะ
5-6 โล
น้ำตาล30 ลิตร
น้ำตาล30 ลิตรโอ
ค่ะ น้ำตาลส้ดอะ